เจ็ดลักษณะที่ผู้ชายที่เราจะเรียกว่าผู้ชายคุณภาพนั้นคือ หนึ่ง เป็นคนที่มีทัศนคติ ดี ต่อผู้อื่นโดยเบสิกคนเราอ่ะก็ควรจะทัศนคติดีกับตัวเองโดยเบสิกแล้วถูกป่ะพื้นฐานนะมันต้องมีอยู่แล้วแต่ตรงเนี้ยข้ามไปก่อน เพราะ คนที่มีทัศนคติที่ดีต่อผู้อื่นคือคนที่ไม่ขาด ไม่ขาดหมายความว่าเขาเป็นคน เหมือนจะคิดบวกอ่ะคิดบวกแล้วมองทุกอย่างเป็นเรื่องที่ดีไร้ซึ่งความอิจฉาริษยาไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงนะครับมีความอิจฉาริษยาหรือว่าดีอยากเด่นอะไรเงี้ยผู้ชายก็เยอะมากผู้ชายบางคน ชอบนินทาผู้อื่นชอบมองผู้อื่นในแง่ลบ แต่ผู้ชายคุณภาพ จะไม่มองตรงนั้นเพราะเขารู้ว่ามันเสียเวลาในการใช้ชีวิตของเขาเขามองว่าพลังบวกที่ทำให้คนอื่นเข้าหาเขามันมีพลังที่ดีมากกว่าที่จะพูดเรื่องลบๆและให้คนเข้าหาเขา เราสามารถที่จะดึงเพื่อนมาคุยกับเราแบบสนุกสนานได้ แต่มันมีสองแบบก็คือการที่คุณจะพูดแง่บวกหรือจะพูดแง่ลบ คนบางคนใช้เวลาหลังเที่ยงกินข้าวช่วงรีแลกซ์นั่งนินทาชาวบ้านแล้วก็หัวเราะหรือสนุกหรือมองอะไรก็ตามที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องทัศนคติที่เป็นเชิงลบอะแต่นั่นมันไม่ productive ไง คนที่เป็นเชิงบวกปุ๊บเขาคุยในเรื่องที่ดีๆกัน คนคุณภาพก็คุยเรื่องเรื่องธุรกิจเฮ้ยเฮ้ยคนนู้นมันทำนี้ได้ทำไมมัน work วะเฮ้ยทำไมเราจะทำอย่างมันไม่ได้ทำไมเราติดอะไร แทนที่จะบอกว่าเอ้ยมันก็ แหมพ่อมันรวยไอ้คนนี้แบบเป็นเพราะเขามีเส้นมีสายถูกป่ะถูกป่ะเออคนที่มีทัศนคติที่ดีต่อคนอื่นจึงมักจะเป็นคนที่มองการไกลได้มากกว่าคนทั่วไปครับสอง ต้องรู้จักเรียนรู้ เรียนรู้ที่ดีที่สุดคืออะไรรู้ไหม ไม่ใช่ไปนั่งท่องจำตำรานะครับ แต่การเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือการที่เรารู้จักการรับฟังผู้อื่นครับ การรับฟังผู้อื่นหรือรับฟังจากประสบการณ์ของเขาที่ผ่านมาแล้วนั้นนะเป็นคนที่ฉลาดเหนือยิ่งกว่า คนกล้าลองผิดลองถูกก็มีโอกาสล้มเหลว คนที่เก่งแต่ตำรา ก็ล้มเหลวได้ แต่คนรู้จัก practice ที่เขาประสบความสำเร็จแล้วนั้นนะ เขาไปได้ไกลยิ่งกว่านะครับ และคนที่เป็นคนคุณภาพ เขาอยากที่จะรับฟังคนรวมถึงถ้าเขาคบใคร เขาก็อยากจะเป็นคนที่พร้อมจะรับฟังพวกคุณผู้หญิงทุกคน ผมถามว่าคุณอยากได้ผู้ชายแบบนี้ไหมครับหัวใจมาตอนนี้ครับสามเป็นคนที่เชื่อถือได้ reliable พูดคำไหนเป็นคำนั้นคนทุกคนบนโลกเนี้ย อยากที่จะทำตามคำพูดตัวเอง <laughs> คุณอาจจะบอกว่ามันไม่จริงหรอกโค้ชที่คนบางคนมันไม่รักษาคำพูด ใช่ไงเออแต่ basic ของคนนะ มันจะอยากรักษาคำพูดตัวมันเอง มันเป็นอัตโนมัติของคนทุกคนแล้วแต่ว่าสุดท้ายอ่ะมันจะขี้เกียจทำตามคำพูดหรือมันจะใช้คำพูดนั้นแค่หลอกลวงคนอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง แต่ คนที่เป็นผู้ชายคุณภาพนะครับเมื่อพูดก่อนจะพูดอ่ะเขาจะคิดว่าเขาจะรักษาคำพูดได้ไหมและเขาชัวร์ว่าเขาจะทำได้หรือไม่เขาถึงพูดออกไปว่าเขาจะทำ คำพูดเขาเมื่อออกจากปากเขาเป็นคำพูดที่เป็นนาย เพราะฉะนั้นแล้วเขาเป็นคนที่เราเชื่อถือและไว้ใจได้อย่างชัดเจนมากทั้งในหมู่เพื่อนและกับตัวคุณ อย่ามองแค่ว่าคุณไว้ใจเขาได้หรือเชื่อใจเขาได้เพียงอย่างเดียวนะครับเวลาที่คุณจะมองผู้ชายสิ่งที่ดีที่สุดคือมองจากอะไรป่ะ มองจากการที่เขาคบเพื่อนเขา นะมองจาก feedback ที่ที่เพื่อนเขามีให้เขาหรือมองจากเพื่อนของเขาว่าเขาคบคนประเภทไหน อ่าเขาคบคนประเภทไหนเขาก็คือคนที่คล้ายคนประเภทนั้นครับถ้าเชื่อถือไม่ได้ จบข่าวครับ คุณไม่ควรจะคบผู้ชายประเภทนั้น เออ นะเสียเวลาเชื่อถือไม่ได้นี่คือจบเลยไม่รักษาคำพูดจบ